ให้เพิ่นนั่นอยู่ดีมีแห่งพระเจ็บปัญญาด้ความไขร่ใจแบบนีเด้อเมื่อครอบครัวเพิ่นเทวดาเช่มาเย็นเทพบุตรคิลงเบิ่งเด้อแม่เดี๋ยวให้เพิ่นอยู่ดีมีแห่งผู้ที่เชิดเทือนให้เนาะผู้ที่เชิดเทียนชารให้น่ะเพิ่นควรชี้ซอยเอาเนื้ออะเพิ่นมันเป็นเงินเน้อครอบครัวเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแห่งเด้อแต่ว่าเรื่องขึ้นเทือนขึ้นชานน่ะไปเบิ่งมาแล้วบ่มาแล้วเหินไปเบิ่งมาแล้วเพิ่นว่าไหนไหน ว่ามือสามคำผลหรอมือสามคำนะมือดีคำทั้งหน้าทั้งหลังผลหราคำคุณลนขึ้นผลหรานะโอ้แต่ว่าเพิ่นชีเฮ็ดให้แต่ชุดแรกแต่เพิ่นเพิ่นโบเฮ็ดให้กันได้ขึ้นเอาเองได้บาทนะโดยโดยขึ้นเอาเองถ้าเจ้าพี่น้องช่องชามคนนี่ไดนโดยโดยย่างไปขึ้นแล้วใกล้กาหน้าเหนียวกาหาเองห่างจะใช้กับชุดแล้วแต่นะมาแล้วก็ได้โดยโ เพราะว่าเพิ่นชอยเฮากับลายพอชมควรแล้วนะสิเพิ่งอาศัยเพิ่นตลอดเฮากับคือสิเป็นไปโบได้ดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นกับลายทางพระเพิ่นก็ได้ฮะนะทำนี้ก็ขอให้เพิ่นมันมีดินมีแห้งเพิ่นะมีความสุขโดยเพิ่นร่ำรวยคอนเ็บเพิ่นจะได้ความไข่เพิจะมีเบอร์อย่าพลาดมันอย่าเบียดแล้วเนาะ คือผู้คนหลายแท้ใน่สบายดีไัจทุกคนสบายดีาเถอะจะได้กบชายชื่ออีกแล้วเนี่ยเช่แล้วเนี่ยสบายดีพนนไปเช้านี้มึงคอยก็ประกองเป็นเบิ้งก็เบิ้งก็ดีโอ้บ้ไปไปอนเบากันขึ้นเฮือนนะว่อเพื่นบอกว่าไปหามือนะเพื่อนเอามือสามข้มลัวมือา้ินเพม่้นฮงเฮดสามข้ามไม่ถือมือวันเปียกมันพูดว่า เมื่อสามข้ามว่าแมสามข้ามอาบิสกัออข้ามหนึ่งเบอื่น้วยด้วดยเมื่อจบเมืองานเนาะจบงานงานแล้วขคุณทั้งหน้าทั้งหลังขอคุณทั้งหน้าทั้งหลังให้ข้อให้ทิ้งให้ยี่นี่ลูกค้าเบิดเบิรจบจบมหาจย์เพิ่นมหาจย์เพล่นโบเร็ว โอ้ทางแม่แม่ลายลทยานนไปเบิ่งเฮือนบอกมาเช่าเลยยเบ่งเบ้ออนกอ๋ไปเบิ่งแล้วเป็นไดเห็นแล้วพุหน้าโยกว่าไม่ได้ให้แม่ก้อนลูกมาแต่นาบุญทานไปได้ยังไงแต่บุญแต่วัดชญาได้นั่นก็ได้นะอว่าชะญาค็ม่เบิ่งก้อนเฮือนแม่แม่เฟ้ยเฮืนน้องงามบ่ ไว้ใจสีมือช้างว่เป็นได้ช้างเห็ดใช้ได้เนาะตุ๊กงเราอะคือปูมาเราอะตุ๊กงไม่ได้ตัวกงอตัวกงปูมาแล้วนี่เดี๋ยวเรามาเราอะตุ๊กสาวก็ไปข้ามเขาเลยในกองกับเขานั่นแหละใช้ชาวอู่นั่นวะแล้วก็ได้ไปแล้วมือเหี่ยมแล้วมือมือได้วานนี่คือว่ายังอยู่มือเชาวนี่ช่างนี่ได้ หากไปเช่านี่โอ้แต่อาจารย์ท้องเขาได้ไปโยภไยชิ้นนึ่งเข้ามากินานนี้รักเขาน้ำไปเลยบ่มีว่าเขาตับฟื้นว่าอย่างใดล่ะเราก็ไปหลยฮะกูเห็นเลยนะกับคู่นี้เหร้เราเราบอกมาสั่งฟื้นว่าม่ เจ้าไปเอารถไปอยู been, <that> no, ่น้ำลารถเจ้าเราบมอไบมอไบหมืนปก็แม่น <com> ี่ไปสร้างว่าวทะนอบาทนะเอ้ยอแม่วาอ้ยช่วยบัญควาแม่กลิ่นแม่เพือนยาเ้ยเงอย่งไยังไม่ได้เห็ดประตูเฮือนคัวทัข่อยสิเห็มันประกอบหายโจ้ไปหมให้มาคืนพืนระบมีไผแล้วใค้มาไรมงมเท้าจกตากันฮะ อ้าวเขาสิตัดไผเจ้าบ uh ่ลูกหลานนะกักแล้วเขาสิตัสตะเกียงอ้าวเน่เขาก็ตัดแล้วฮะเสียไพ่น้ำ่นฝนโมห้ใช้น้ำบ่ได้ยิตัดท้ชักเสียเป็นเขาแล้วไพไพมาเราได้ดวงที่ก้าวเราเนาะอ้าวไดก็จะเสียน้ำ่นเสียสามบิดอายุสิส้นไข่เอาแล้วเขาจะอยู่ได้อีกบ่ชิบปีอ้าว ว่าเรากะหกชิปลยุ่อีกชิปปีเจ็ดชิปละฮะคนช่ฮงบานั่นบ่ามน่อยเมื่อลงบกว่าลูกมันคนทัน้านาวันทันนะค่อย้ง้องค่อยค่อเป็นยุคเอ้ยแม่คนีแม่ค่อยอ๋อแล้กนข้าวไคก็ไม่ได้ข้าวไว้ทั้งได้กินแล้วก็มาเลยมา

ไปดูพอได้ข้าวกินนะเนาะพอได้นึ่เห็ดยอหรือว่านึ่งอยู่พี่ไปชงก็ได้เจ้าไปนอนอยู่เชื่อพอได้ฉ่ำหันแห้งฉ่ำไปได้แข็งแรงเห็นแลยวหรือว่าบบมีมือแข็งแรงเลยบ้างเดินเลมีอยู่ห้างถากกระปาปลาไม้กันเถาลองเบิ่งนะเอ่อต้อนไม้กันเถาเจ้าได้จะไปเบิ่งเพื่อนแล้วบ้านี่ย ไปแล้วสองลบแล้วคอยอยยังไม่ได้ไปได้คอยนะไปแล้วโตใหม่ได้เสาดีเนี่ยบอก่งไรร้แพงว้แพงต่อนะเพราะจุดยู่จุด่่ามากบอยแลจุดเกมีอได้เผ่าอคุณด้มนอ่โอ้พากันไปวัดนี่ว่าเมื่อเช้านี่ไปบ้างนะ กับผูนั่นผสองไปอันนี้ก็ไปไปขึ้กันพอก็ได้ไปนั่งอ๋อไปได้ทั้งหัวทั้งอย่างพร้อมกันเลยห้องน้ำองในอ้อนเขาอีซ้อนเขาไม่หมอนไม่นั่นกับวแๆไเป็นไงบ้าน ส่งโตไก่ขวัญเงินนขวัญเงยนามโต๊ะขวัญเงินอยบอซื้อคอยบ่มีจ้ากีนนี่คนผูกกูเองนี่โซ่ป้าจ้าเนาะคอยใช้ไก่ไม้ไหมกูฟังเงี้ยทำโต๊ะฮะเดี๋ยวนี้เขาจะขายในโต๊ะหนึ่งหกสิใหญ่กลุ่มมาบ่เดี๋ยวอันนี้เรื่องเพื่อนเพื่อนกันชานกันแล้วแต่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นได้อันนี้ก็ได้คอยกับบังคับก็ได้ได้คอยกับเต็ม ก็ยังไ่ผุ่มเลยจะช่วก้อนคือแบบยังไม่ผุ่มจะช่วยก่อนเนี่ยคอยก้อนหนุ่มนี่ท่านหมอคิดว่าไหนได้ใช่ขึ้นได้บ่เจ้าขึ้นแล้วสิไปนอนบ่เแล้วขึ้นแล้วก็ไปนอนแล้วขึ้นแล้วก็นอนแล้วเฮ็ดซ้ำเพระเอกบ่เจ้านั่งเนี่ยนี่บ่มาคัดเนี่เห็นว่าได้เฮือนก็ได้อ้างบ่เนี่ยนี่ฮะ แล้วซช่ไหมนั่นซ็อปปิ้งตะกี้มันแพงเนี่ยตะ้บัจอยบัวจอยเอาเอาละมันงามาดิบัวจอยน้ำงามือใดนอันนี้เรามาเมื่อวานนี่จะมาที่ที่จังหวะมันมันบวจอยนะวานนี้เรามาบ่ามาซื้อน้ำมันก่อนมาซื้อนั่นเรามาเนาะเราเอาละมันงากันมันเยิ้งมาให้เราโรยที่บนเต้อโรยฮี่บนตคือน้ำมันเยิ้งตัวน่ะนละมันงานละมันเยิ้งอยู่พี่จะส่งนี่เออจะส่งนี่ละมันงาเหมือนแ้วมันหวดนหายตัว เป็นเห็ดๆนะเดี๋ยวหัวหออนไปไหนเป็นไงชาแต่งอนอย่างผ่านแล้วบ้างไหมเนี่ยโมเห็ดไงโมเห็นไงอโอ้หลายคนมาหลินนำ้ำเนาะหลายคนโมแบบนี้โดยโดยโดยมาเนี่ยังแต่ผู้นี้เนาะบริสไปเพื่อนตัวเองนะไปสี่ลบแล้วไปแล้วเออวันนี้สำเร็จไปนำ้ำหมาไปยังดูท่าน่ะไปแล้วเคื่อนอยู่พุนเนาะเห็นแล้วอย่างหูวจักทางเข่าประตูคอยอัดแล้วนะไ้เข่า คอยในแล้วไข่เจ้าจื้อนาะแต่ว่าเข่าในบ่ได้เพราะว่ากระแจอยู่ในทงคนนี้หรือบ่ได้ออกมาโอ้ไข่อยู่่บไข่ดึงเอาไปเข้าไปบข่ไข่ปวดอะไรเริ่มไข่เริ่มออกมาอยู่เพื่อนพ่อกระเจี๋ยไข่ปวดในในทั้งที่ไข่ได้เนาะอ้าวลอกไว้ละไข่ได้แต่ทั้งนี้แหละตัวเข่าด้วยนะไข่กระคักแค่แล้วเนาะเห็ดแน่นกระลีตัว งามวาเบิ่งนะนี่เกงาเมือน้อเบกะเิด้ันแบบหันกรรเาเนก่ขึ่นชองสามคกนแบบนี้เ้าได่นกะเพไักราะเก็ันเพาไก่หันรเพาะไก่หักรเาะไก่หักเพาไ่หันกเไก่หั่นเพาะไก่ห่กเพิ่ันเาะแหั่เพือนนี่กรเพาไ่นรเาะไ่หั่นกรได่ทั้นปื่อดินปิ่ัวนปัว เห็ดน้ำจานทองนี่บดลายแล้วได้เนี่ยนะเพื่อนแล้วๆ,วๆกะทางเขาก็กอยากให้พอ <î m ul ain> จานทองหรือว่าพอมอห้านี่หละกล่าวคำขอบใจเพื่อนออกจากใจแบบอย่างยิ่งเอาอีกคกักบ,บังมือนขึ้เพื่อนจะเอาอีกเอาจนแบบว่าชาวโลกได้หับหู้นะท่านหมอว่าผู้ที่ซอยเ้าเนี่ควรได้หับบุญทางยิ่งใหญ่ให้เพิ่นมีความสุข ่ำนั่นบ่าวาวความเนนจ็บคนจะได้ความไข่จะคนอย่างเมื่อครอบรครัวเคนบ,บ,บ่ให้อย,ยังมาไก่ บ่ให้ยังมาเกเวนเกินกลับกับเพิ่นให้เพิ่นมีความสุขให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยให้เพิ่นร่ำรวยให้คนตะกี้มีแหงบุญมรดกคนรวยหน่มคนเจ็บจะได้ความไขใอย่ามีเด้อไปรวยไม่แห้งเด้อครอบครัวคนเจ้ากันหน้าตาเนี่ยแบบมีความสุขเนาะเป็นได้คือมีความสุขกะเออกะมีความสุขกว่าตะกี้วันไลฟวันสัตว์มีความสุขวันวันอ้ายน้องบ้านเมืองกะ นำนาถือจายู่มีปูห้องใส่อยู่ผู้ถามก็มีอยู่โปรตุกีส์เนาะเป็นมาห่มนะว่ามะฮผมอ๋อยู่แล้ววันนี้เขาผู้ลงคนบอกโอ้ยมื่อไรจะไปเนื้อเนาะมองเด้อจะมาคำคูณนี่นะรถจักทีบอกไปบอกยาหลายคนห้องเจ้ากาว้าแนวนี้พังเด้อคอยสีแนะนำเดด้อนาะเจ้าคันมีผู้ว่าไปนั่นแหละโอ้ยเฮากะเถิก ผู้ใจบุญซอยใจซื้อเขาก็ไม่มีหยังเออขวัญนั่นแหละขวอญก็เออข่อญก็อยู่ไปเนี่ยแหละขวัญว่าก็อันนี้ก็บโบแม่นอย่างไหนเขาก็แมลว่าเพิ่นซอยเขาเาก็ต้องแห้งเจียมแล้วโบแม่ได้สิว่าเห็นไพรก็ไปเว้าอวล่างเขาจังชั่นจังชี้คอยบู้ใจอะไรเฮ็ดปันได้แบบ้ถูกไปยังไหนแต่ไม่สะดุดแต่เฮือนนี้เรามุมาลินนี้อนา เฮาก็ะเถิบมู่ช่ออยู่แล้วเพิ่นไม่ตาทำใดเขาก็ได้ซำนันเดี๋ยเดยวดยพื่อนเพื่อนขึ้นชานกัเขาเงินค้ำเฮากับบ่มีจะกีบอยู่แล้วนะเงินตัวเองนะเดยโดยถ้าเพิ่นบอกออกให้ขึ้นเพื่อนขึ้นชานกะสีได้ขึ้นหรือบอเจ้ากับขึ้นเองสมมติว่าเพิ่นบอกออกให้นะแบบนี้นะกันแล้วแต่เพิ่นนะถ้าเพิ่นเบดเงินหลายแล้วเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพื่อนเพือนึ้นช้าน พากันขึ้นเอาเองเราได้จะขึ้นําใดกับอันนี้ค่อยกับหมุดชักแนวว่าคือกันได้นี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือหลังนี่นี่ยเพิ่นเบิดหลายพอจำควรได้หนิโดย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 คอยยังเช็คเมื่อเฮ็ดคลิปแจ้งเอฟซีอยู่นี่ว่าเบิดเท่าเท่ายร่วมตั้งแต่ซื้อดินมาเลยโดยซึ่งปิ่นปัวเนาะหลายยาวเป็นปัวนี่ค่อยสีว่าวถึงชักก่อนโดยคอยสีว่าวแต่เกี่ยวกับดินเฮือน ว่าถ้าเว้าล้าทั้งปิ้นปัวโหหลายนมัก็หลายล้านลาแล้วอะนะยังดีดูว่ายังคืนมาสวยว่ะอ่ก็ดีแล้วเพิน่นคืนมาถือว่ายังบ่ฮอดขั่นฮอข้าวยังบ่ฮอดขั่นฮอข้าวถ้าบ่ามีแม่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะ่ะโย่เลวแล้วเอาไปจี้แล้วเนาะไปเผาแล้วแล้วดีมาี่วย หมุนคุ้นครั้งนี้คอยกับจักสิทดแทนอย่างใดชีวิตชีว่างิมีแต่ให้มีแต่ให้พรเพลนเพลนจุดีไม่แห้งครับชีวิตแม่ว่าใช่ชีวิตชาตินี่จักสิใช้ชีวิตหรือบ่นี่เนาะท่านเฮ้าดอยดอยดยฮ่าต่อโหดกับเรืออยู่ดอกอันนี้ก็ได้เรื่องขึ้นเือนขึ้นชาตนเจ้าไปหาพระอาจารย์เพิ่นว่าสามคำสามคำนี่อีกจังมือบปาเนี่อีกสามมือสามมือโอ้เพลงวันนี้เราอ่ะ คำนึงบูรนสองบูรือสามหรือเนาะวิทย์มีแค่สามแถมสามคำโดยโดยโดยเตียงอยู่เตียงนอนก็ค่อยก็สะได้หามเตียงตัวนั้นแล้วเข้าไปให้เจ้านอนอยู่ในโดยโดยโดยนอนอยู่เพื่อนครัวบ่นอนอยู่เพื่อนครัวพี่แล้วไปสบายโอ้เข่าหงหน้าหงนายสะดวกโดยชสบายอยู่คงบริสุทธิ์ไอ้สูงเนี่ยได้เห็นเถื่อนเพื่อคน พิการโดยเฉพาะค่อยยาใจค่อยลูกค่อยบุให้นอนเตียงูกชาตินเยบ่เร่แล้วเราได้ปลูกกรรูมกนบอกบ่าคอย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 จะนอนเตียงเพรน่นนี่เเขาลูกสบายนอนงายจากลูกยากออกยากกับว่ายากออกปูนี่คือใครในแรกนจักหน่อยนะเออปลาตระพุนเราค่อยป้าหมายมาล้ากบป้าป้าไม่ได้ในป่า ออกไปวัาเล่นใหม่มาเยือนสองเดือนเติบย่อปัญญามันปลาแน่นเนาะมิจจะว่าเพิ่นช่วยมาทำนี่เขากับปัญญามช่วยตัวเองต่อไปได้บ้านนะโดยโดยเพราะว่าเพิ่นยื่นมือเขามาช่วยกับลายเดือนเติบแล้วนี่เนาะโดยโดยจนได้สมใจบ่ง่ายซะสีเขียวอีกตามใจมากมักแห้งว่าสีเขียวนี่มักแห่ไ หักตะเกากสีเขียวงามอะไร đấy แหละเนาะลายค้นอยากได้แบบนี้เนาะ้ค่อยเห็ดเฮื่อนหลังนี่ใช่เวลาบริหัทเดือนเนีฮะตั้งวันที่สิบสามตั้งเสาร์มานี่หฮะกับวันที่สินี่ดิกระยุกกระลายมือเติบนองลงหมอช่วงจัการกระซองมือมันยุดอีกมานี่ก็ไ เห็ดบุบบุบขันทันตาเห็นเลยรึเห็นทันหูทันตาใล่ไหมตังงามตึงไว้สร้างเวียงนี่งห้าบ่ห้างบ่บ่งลูกบ่ไปเห็นกระทุ่งไปกระทุ่งนะเฮือนหลายคนอยู่ได้เห็ดกับโบงามกับมีเนาะเห็ดเฮือนโมเดิร์นน้อยนี่นะอันนี้แบบกับโบน้อยนะขาอ่นโอ้มันกับโบน้อยแล้วมันมีเฮือนครัวพร้อมเนาะครรัวพ้อม ภูมิใจในชำนี้เนี่ยู้วยมีห้องน้ำห้องในพร้อมโยมคักแล้วตัวภูมิใจแด้วชำนี้เลยติดเลยเนาะไปโยมีแต่ว่าแข็งแรงเราปลูกพักปลูกมี่ักต้นัหมงห้อยพอได้กินปลูกไปวันนั้นแล้วมือสีเขาะสีคล้ายพอโบได้ให้คอมูโบเฮ็ดได้ไปโยมีมกเพกอยู่ใต้เกลืออยู่เฮือนเหนือน่ะหัวยหัวกับตะข่ายอีกได้ยม้วแบ้มันยังเข้าโบได้ไก่กาเข้าโบได้ อันน้ำไม้ให้มันเป็นบัดอยู่บ่ให้เพิ่นเสียแห้งที่ชอยเหลือเฮาน้ำในก็ใช้ได้แล้วเราอยู่ห่างกับจูดโต๊ะนั่นคักๆแล้วน้ำไม้เราได้ดิหัวเท้าจุดโต๊ะด้วยบ้านในหันอืมบนท่าด้ทางหนดิบ้นได้ขึ้นกับบไหวอย่างนั้นได้เอออยู่ไปนอนไปพักไปเช้าซะก่อนก็ได้แต่ว่าชื่นใจนะว่าง่ายใช่ไหม เป็นยังมาก,ก็เป็นอยู่เพื่อนตัวเองบ่เนี่ยย่ยาละให้ห้องนั่งในตู้บ่นเนี่ยเน,นาะขันให้มันให้อยู่เพื่อนว่ารือบ่ให้ใช่บ่ให้ใช่บหมมอให้แล้วได้เงินคักเลยนอนอยู่ใหนเลยขึ้นก็มีขึ้นก็มีขอให้ทางแม่ผู้ช่วยเนี่ยก็ได้บุญหลายๆเนาะโดยไม่คนได้บุญหลายๆ คนเฮาเนี่ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ได้โบแมนได้ยิ่งให้ยิ่งเบิดนะเพราะว่าเทวดาเทวดาพระเจ้าอยู่ตั้งโลกเฮาผู้หยุดทึงผ้าผู้เป็นเบิร์ดเป็แม่จะขอถามลูกคนพิษก็บรให้เฮาถามว่าแม่นี่แก้บุได้บ่แก่ลายกระช่อมของน้อนี่เอาคนอย่างลูกชาวคนเห็นโบมีน้อยอยู่อยู่กระตุกแม่นี่ยจะช่ำคน อันนี้ก็เว้าวโได้ดอคอยกับโบท่านเคยไปเห็นเนาะจุตุฮะหิดแดงกูบยเห็นมาจากเน็่โอ้ยู่ตุจตสมงนะอืมันจะใช้ล่ะน่าสนใจคอยนี่เป็นเอื้อยคุณนี่เป็นนกเอื้อยน้องแม่นี่เป็นนกน้องนี่ฮะจังมาเยี่ยมคอยกันมาได้เลยเนียจุงนมาไม่นี่มนดูเงื่อนเพื่อนคอยจะพูมใจคอยว่าว อ้อีกตเนาะห้ากรตกนั่นแล้วเดกีเสียงลูกกระปดาลูกกระปดปากกึ๊กวยวยะคือฟหวแ้วคือว่าวละคำาชิดเพิ่นว่าวเนาะคำโบราณเพิ่นว่าคำโบราณเพิ่นว่าแข่งรถแข่งเฮือแข่งได้แข่งบุญแข่งวัดชนามันแข่งกันได้คือโบราณเพิ่นวาวละเสาน้าม้าลา้า ก็ยังอันผัวก็ยังบ่มีล่ะแหงเต็กเนาะมีนะลูกมันก็กวดเช้านี้ก็ลูกกไข่อยู่ไดบ่บ่ได้ลูกกไข่อยู่ไฟาแม่่ไก็ยาลูกกไข่อืบ่ไปบุมาให้ดู้ี่อยู่บิงหอเราเนไปลก็บ่มีเอาไข่โอนมาให้นี่โอนค่ารถให้อือๆโดดเด่บ่มีเฮือนยังว่าอาลูกเา่ ลูกกินกับผู้ชาตัวช้ใบใหญ่ใใหญ่ใ่มาคนเ่ับอยู่เบ้อ่บน่พ่อนน้อยตอบเปนความสดผู้สาวเมาสุ่ใชกับพวเลยใหญ่โน่บริลลมบเลอนกัดผู้สาวฮะ่อยก สิได้ก้าบแล้วลุงหมอขอยกอาหากับมาแต่เพื่อนสั่งปื้เพื่อนกินดิโดยมาเรียไปเออไปชายเอาพื้นแมนซื้อข้าวซื้ออาหารการกินแล้วไปให้เพื่อนไข่เป็นมีแหละจอยเหลือเพื่อนเพื่อนถูกยากมาได้้เพื่อนกินนอนลุงหมอโดยเพื่อนกับขยันไปเฮ็ดเพื่อนลุงหมอจนแล้วซอยน้ำ ผมโมได้สร้างฟื้นไปเฮ็ดกับกระชิดนานแล้วกว่าน,นี้สัมภาษณ์เพิ่อน,น,นอ่าต่ออ้าวแขนก้าบกันเด้อลุงหมอเดอ้อโอ้ฟังมึงเหมือนไหนนั่นก็ได้เว้าให้บ่ได้ได้คอยก็ได้วันที่อันอันสามค่ำนาะตามที่นั้นนนะ โดยโดยโดยแล้วเจ้าไปถามยู่บ้านไงเห็นบ้าสามพันหรออ่าเดี๋ยวคยสิล้มก็พูนรักผูหไงแล้วแต่เพิ่นได้อันน <serving os> ี้ก mm. okay. ็ได้โดยเพราะว่าถ้าเพิ่นว่าพอแล้วยุดการช่อยแล้วก็ถือว่าได้ยุดเพราะว่ามันนั่นแล้วแต่เพิ่นเด้เพิ่นเฮตดช่อยทำนี่ก็สาธุย่อมือถ่วมหัวยังบวนั่นแล้ว ผู้ช่วยสามีแมนบ่มีผู้ช่วยได้แล้วสามนี้ก็ได้เนาะนั่นหมอหนะอยฮะคอยกับกันเด้อบ้านไนจังใดก็อยู่ดีมีแห้งเด้อบัดสุขคนเด้นะอฮะอยู่ดีมีแหง้งเนาะโอเคเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปสามนี้แล้วเนาะคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดบ่ม่วนโน่นหูทางบ่บอบกักราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะคอมเมนต์ติชมได้อยู่ใต้คอมเมนต์พี่น้องเอ้ย บาอวัดกาสออีอ่านทุกคอมเมนต์และกามาพร้อมปรับปรุงให้คลิปดีขึ้นกว่าเก้าที่น้องเี้ไบ่าย,ายเนาะคลิปหน้าพ่อๆกันสบายดี